ายสอง สามสิบ บ่ายสองยี่สิบห้า
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญติดตามรับฟังรายการธรรมะเพื่อชีวิต ธรรมะเพื่อชีวิต ข้อคิดเตือนใจให้แสงธรรมนำชีวิต
ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านที่รับชมทางเฟซบุ๊กไลฟ์สด และรับฟังจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย หรือสวทจังหวัดภูเก็ต ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ อยู่ในขณะนี้ รายการธรรมะเพื่อชีวิตให้ข้อคิดเตือนใจในวันนี้ อาตมาภาพ พระปลัดอามิจิตร อธิปญฺโญ ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดพระทอง เลขานุการเจ้าคณะอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ได้เวียนมา บรรจบพบปะกับญาติโยมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำการบันทึกเสียง และจะได้ออกอากาศในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้จะนำในเรื่องของการปรุงชีวิตด้วยความคิดเฝ้าระวัง มากล่าวให้ญาติโยมได้ฟัง ในช่วง เทศกาล จะเข้าสู่ ปีใหม่แล้ว เราทุกคนทุกท่าน เราทุกคนทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้ว สิ่งในเบื้องหน้าที่จะต้องเผชิญนี้ เราทุกคนคือต้องมีความระมัดระวังในชีวิตของเรา ความระวังนี้เป็นสิ่งที่เราต้องประพฤติ ต้องปฏิบัติ ระวังคือระวังอะไรเล่า ในการที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่นี้คือเราเฝ้าระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเบื้องหน้าที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา เราก็มีสติเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาอย่าประมาทในชีวิตของเราในการที่จะเฉลิมฉลองในวันขึ้นปีใหม่ก็ดี หรือวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ดี นั่นแหละเราทั้งหลายพึงระวัง คำว่าระวังนี้เป็นสิ่งที่ ญาติโยมทั้งหลาย จะต้องตระหนัก ในการดำเนินชีวิต ในการดำรงชีวิตประจำวันของคนเรานั้นก็มีความแตกต่างกันไปอยู่หลายอย่างหลายประการหลายประเภท บางคนที่เกิดมาอยู่ในครอบครัวที่มีความอบอุ่น มีฐานะดีฐานะร่ำรวย การใช้ชีวิตก็จะอยู่ดีมีสุข บางคนอยู่ในครอบครัวที่ยากจนขัดสน หาเช้ากินค่ำ การใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะขัดสน บางคนมีความขยันขันแข็ง ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยความสุจริตธรรม และการใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง บางคนคิดแต่จะขโมยของเพื่อนบ้าน เพราะความยากไร้ขัดสนบีบบังคับ จำเป็นต้องทำ เมื่อรู้แล้วความแตกต่างของชีวิตแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันไป ไม่เหมือนกัน เราจึงมีการปรุงอย่างไงเล่าญาติโยมทั้งหลาย คำว่าปรุงนี้คือปรุงให้มีรสชาติของชีวิต ถ้าไม่ปรุงชีวิตแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ถ้าอยู่ในสถานะในครอบครัว ครอบครัวของเราก็แตกแยก ถ้าอยู่ในสถานะในสังคม สังคมก็เกิดการขัดแย้งกัน ถ้าอยู่ในกลุ่ม ชุมชนที่มีความขัดแย้ง นั่นคือการที่ไม่มีการปรุงของชีวิต เราจะปรุงอาหารให้มีความอร่อยอร่อย หรือเราจะทำต้มยำ ทำแกง เราก็ต้องใส่เครื่องปรุงให้ครบ จึงจะมีรสชาติที่อร่อยน่าทาน คนเราก็เช่นเดียวกัน ชีวิตของเราถ้าไม่มีการปรุงไม่มีการปรับปรุงแล้ว ชีวิตของเราก็จะหาความเจริญไม่ คนเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วต้องมีการปรุงอยู่ตลอดเวลา ปรุงนี้อย่างเสมือนกับว่าพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ถ้าพระองค์ได้ตรัสรู้อย่างง่ายดายโดยไม่มีพยามารมาผจญนี่ การตรัสรู้ของพระองค์นี่ คงไม่กลายเป็นปรีชาญาณอันที่มวลมนุษยชาติต่างยอมค้อมคารวะมาจนถึงยุคทุกยุคทุกสมัยถึงปัจจุบันนี้ คนเราก็เช่นเดียวกัน ชีวิตถ้าไม่เจอปัญหาและไม่มีอุปสรรคให้เราเอาชนะ ก็ยากที่จะมีรสชาติแห่งชีวิตที่จะจดจำรำลึกถึง ฉะนั้นการที่เราจะมีชีวิต อย่างสมบูรณ์แบบ เราก็ต้องมีการปรับปรุงชีวิตของเราอยู่เรื่อยไป วันนี้อาตมาจึงได้นำเรื่องของการปรุงชีวิตด้วยความคิดเฝ้าระวังให้ญาติโยมฟังวันนี้ และปรุงชีวิตด้วยชีวิตด้วยความคิดเฝ้าระวังเป็นอย่างไรเล่า จะกล่าวอยู่ด้วยกันสามสี่ประการ ญาติโยมทั้งหลาย ประการที่หนึ่งเนี่ยคือระวังคำพูดอย่าให้เป็นพิษ ประการที่สองคือระวังความคิดอย่าให้เป็นโทษ ประการที่สามคือระวังความโกรธอย่าให้เป็นภัย และประการที่สี่ระวังใจอย่าให้เป็นทุกข์ ในสี่ประการนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย ที่เราทั้งหลายพึงระวังกัน ในประการที่หนึ่งที่ว่าระวังความพูระวังคำพูดอย่าให้เป็นพิษ คำพูดอันใดที่เป็นพิษ เป็นคำพูดที่ไม่คิด เรามีสิทธิ์เป็นอย่างอื่นได้ คนที่พูดแล้วไม่คิด และจะเป็นพิษต่อตนเอง คำพูดมีความแตกต่างกันไป ก่อนพูดขณะพูดและหลังการพูด เพราะอะไรเล่า เพราะก่อนที่เราจะพูดนี้คือเราต้องคิดก่อนว่าจะพูดอะไร พูดไปแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรไหม พูดไปแล้วนั้นจะทำให้คนอื่นเสียใจไหม และผลกระทบตามมานั้นคือเราจะมีความเดือดร้อนกับการที่เราพูดไปไหม นั่นแหละเป็นสิ่งที่เรานั้นพึงเฝ้าเราเฝ้าระวัง การที่เรานั้นเป็นคำพูดที่ไม่ถูกใจ รูปไม่ถูกตา เสียงไม่ถูกหู การกระทำไม่ถูกใจไม่ถูกต้อง บางทีก็มีความโกรธขึ้นมา โกรธโดยที่ไม่รู้ว่าสาเหตุ โดยไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไร รูปไม่ถูกตา ทำอะไรก็ไม่ถูกตา เห็นแต่สักว่าคนนู้นทำอย่างนี้ แม้ทำดีสักเพียงใด คนที่ไม่ถูกตานั้นก็คือทำไม่ถูกอยู่ดี นี่คือรูปไม่ถูกตา เสียงไม่ถูกหู พูดไพเราะสนอหูขนาดไหน มากระทบโสตประสาทของเรา เราก็ยังมีความโกรธเคืองอยู่ โกรธโดยที่ไม่รู้ว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไร ก็เพราะว่าเสียงที่ไม่ถูกหูนั่นแหละ แม้จะพูดเพราะพริ้งขนาดไหน เราฟังแล้ว ขัดเคืองใจแล้ว ไม่พอใจแล้ว เป็นการที่เรานั้นขัดเคืองใจ เกิดจากการที่หูได้ยินเสียง นี่คือเสียงที่ไม่ถูกหู และประการที่สามคือการกระทำที่ไม่ถูกใจหรือไม่ถูกต้อง เห็นคนอื่นเดินผ่าน แค่เดินผ่านก็พานหาเรื่อง คนที่ไม่ถูกใจ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ไม่ทำอะไรก็ไม่ถูก ไม่ถูกตา ไม่ถูกหู ไม่ถูกใจ การที่เราจะทำอะไรลงไปแล้ว คือเราต้องวางแผนในชีวิตของเรา ในการวางแผนคือเราต้องคิด นี่คือการหลักการของการคิด คิดแล้วค่อยทำ ทำแล้วค่อยพูด คิดแล้วค่อยพูด พูดแล้วค่อยทำ ท่านจึงกล่าวไว้เป็นบทกลอนที่ว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะถูกผิดในมนุษย์เพราะพูดจา เป็นมนุษย์สุดนิยมที่รมปากจะได้ยากหัวหิวเพราะชิวหา เพราะพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงวิเคราะห์ให้เหมาะกลาง นี่คือคนพูดดี พูดถูกหู พูดถูกใจ พูดถูกตาถูกต้อง แต่จะแตกต่างกับคนที่พูดแล้วไม่ถูกเสียง ไม่ถูกหู ไม่ถูกตา ไม่ถูกใจ ถ้าคนพูดถูกใจและพูดอะไรก็ถูกใจ พูดไม่เพราะ แต่ถูกใจถูกต้อง ถูกไปหมด นี่คือการที่ประการที่หนึ่ง การที่เราพูด ประการที่สองคือระวังความคิดอย่าให้เป็นโทษ ระวังความคิดอย่าให้เป็นโทษ คือก่อนที่เราจะพูดนี่ จะคิด การที่เราคิด ก่อนที่เราจะพูดนี่ แต่อย่าพูด คิดก่อนพูด แต่อย่าพูดก่อนคิด ท่านว่า ระวังความคิดอย่าให้เป็นโทษ คำว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจาคือการพูดจา คิดอย่างไรที่มีประโยชน์ ญาติโยมทั้งหลาย เราจะเห็นแล้วว่าคิดอย่างไรที่มีประโยชน์ คือความคิดที่ สร้างปัญญาได้ ความคิดที่สร้างปัญญาได้ก็คือในทางพระพุทธศาสนาคือจิตจินตมยปัญญา พระพุทธศาสนาเรียกว่าโยนิโสมนสิการ ในโยนิโสมนสิการคือการกระทำในใจไว้อย่างโดยแยบยล การกระทำไว้ในใจโดยแยบยลแยบคลายนี่ คือการคิดอย่างมีเหตุมีผล การคิด แบบแยกแยะปัญหา คิดอยู่กับปัจจุบันคิดแบบสร้างสรรค์คิดแบบอริยสัจ คือคิดอย่างมีเหตุ มีผล คิดในทางที่จะแก้ปัญหา ที่จะเกิดขึ้น อย่างนี้แหละเป็นต้นคือการคิดแบบ ที่มีประโยชน์ คิดอย่างไรที่ไร้ประโยชน์ ญาติโยมทั้งหลาย คิดอย่างไรที่ไร้ประโยชน์ก็คือความคิดที่มีความฟุ้งซ่าน คิดมาก คิดโน่นคิดนี่คิดถึงอดีตที่ผ่านไปคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงคิดว่าคนโน้นไม่รักคิดว่าคนนี้ไม่รัก คิดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนี้เขาเรียกว่าคิด ที่ไร้ประโยชน์ ไร้สาระ ในการที่เราคิดไม่ว่าจะคิดอะไรก็ตามในชีวิตของเราก็คือเราต้องคิดวางแผนในการทำงาน เราจะทำงานอะไรก็ตามเราก็คือคือต้องคิดอยู่แล้ว ท่านจึงกล่าวไว้เป็นบทกลอนที่ว่า คิดเสียก่อนแล้วค่อย ทำจงจำไว้ ทำอะไรก็ต้องคิดทั้งหน้าหลัง อย่าปล่อยตัวให้ทำตามลำพัง ต้องมีใจเหนี่ยวรั้งเสมอไป ก่อนจะทำสิ่งใดใจต้องคิด ถูกหรือผิดทำอย่างนี้ดีหรือไม่ หากเห็นว่าไม่ดีมีโทษภัย ระงับไว้ทำใหม่ให้ทำดี นี่ เมื่อเราคิดดีพูดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะตามมา ถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็จะติดตามตัวเรามา เพราะฉะนั้นคือเราต้องพูดดีคิดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะตามตัวเรามา นี่คือประการที่สองคือระวังความคิดอย่าให้เป็นโทษ และในประการที่สามคือระวังความโกรธอย่าให้เป็นภัย ประการนี้ก็คือเป็นประการที่สำคัญระวังความโกรธอย่าให้เป็นภัย ภัยที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราคุกคามตัวเรานี่คือภัยที่อยู่รอบข้างตัวเรา ความโกรธ เป็นสิ่งที่ ทำให้เรานั้น ฉุนเฉียวเกิดเกลียวกราด เป็นอารมณ์ที่ขุ่นหมองจิตใจของเรา ความโกรธนั้นทำร้ายทุกสิ่งทุกอย่าง ความโกรธนั้นเป็นอันตรายตัวเราตัวเราเอง และคนอื่น เราทั้งหลายพึงสละความโกรธ ความโกรธนั้นเป็นได้ทั้งอกุศลมูล คือมีความโลภมีความโกรธและมีความหลงอยู่ในตัวนั้น เขาเรียกว่าอกุศลมูล ถ้าอกุศลมูลเข้าครอบงำจิตใจของใครแล้วจะทำให้คนนั้นมีจิตใจที่เศร้าหมอง เรียกว่ามีความโกรธเข้าครอบครอง ฉะนั้นการที่เราจะไม่มีความโกรธไม่ให้อกุศลเข้าครอบครองก็คือเรามีขันติธรรมคือความอดทนและมีความเมตตาธรรม ในความที่เรามีเมตตาธรรมนั้นคือการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เรามีความโกรธขึ้นมา เราจะทำอย่างไร ในการที่เราจะตัดสินใจในการที่เราทำงานอยู่ขณะนั้นเรามีความโกรธ ฉุนเฉียวขึ้นมาอย่างแรงกล้า บางคนคิด ไม่ออกบอกไม่ถูก ตัดสินใจในการกระทำในสิ่งนั้นอาจจะผิดพลาดได้ บางคนมีวิธีในการยืดเวลาของเวลาโกรธ คือขณะที่ โกรธอยู่นั้น รู้ว่าโกรธคนนู้นแต่คนนู้นมากระทำต่อตัวเรา ทำให้เรานั้นมีความโกรธยิ่งขึ้นไปอีก เราสามารถที่จะยืดเวลาตรงนั้นคือทำอะไรก็ได้ที่เรา ไม่ตัดสินใจในการที่จะสั่งเขาทำกัน บางคนโดยการที่นับหนึ่งสองสาม ไปถึงร้อยถึงพันก็แล้วแต่ โดยการที่ ไม่ให้จิตใจนั้น ร้อนระอุขึ้นมา เพื่อให้จิตใจนั้นเย็นลง แล้วก็ ระงับความโกรธแล้วก็ตัดสินใจในการที่จะ ทำงานต่อไป นี่คือการที่เราระงับความโกรธได้อย่างวิธีหนึ่ง ถ้าเราระงับความโกรธได้แล้วเราก็อยู่เป็นสุข ดังสุภาษิตที่ว่าโกทังคัตวาสุขังเสติฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุข การที่เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นบาปแต่ถ้าเราฆ่าความโกรธเราอยู่เป็นสุข ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเราจะฆ่าความโกรธได้แล้วเราก็อยู่เป็นสุข ฉะนั้นการที่เราจะมีความสุขได้คือเราต้องฆ่าความโกรธ ออกจากจิตใจของเรา นั่นคือในประการที่สาม และในประการที่สี่ เรานั้นพึงระวังอย่าให้ ใจของเราเป็นทุกข์ ความทุกข์อันเกิดขึ้น กับทุกคนทุกท่าน เกิดขึ้น กับทุกท่านที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ คนเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมมีสุขมีทุกข์ คละเคล้ากันไป บางคนก็มีทุกข์มาก บางคนก็มีทุกข์น้อย ความทุกข์ที่มีความแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับ ชีวิตของคนขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคน เราพึงระวังใจของเรานั้นอย่าให้เป็นทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คนเรานั้นสามารถปรุงแต่งความสุขและปรุงแต่งความทุกข์ได้ จะทำอย่างไรให้เราใจเรามีความสุขล่ะ คือเราต้องปรุงแต่งความสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา สิ่งใดก็ตามที่มันเป็นความทุกข์เราพึงสละ เราพึงละ เราทุกคนเกลียดความทุกข์รักความสุข แล้วเราจะมายึดติดกับความทุกข์อย่างไรเล่า เราพึงสละความทุกข์และมายึด อยู่กับความสุขให้ได้ในจิตใจของเรา การที่เราจะปรุงแต่งความสุขในชีวิตของเราได้ เราก็ต้องผ่าน ปัญหาอุปสรรคนานาชนิด ถ้าไม่เจอความทุกข์ก็ไม่รู้ว่าความสุขจะมีค่าแค่ไหน คนเราจะเจอความสุขความทุกข์ ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปด้วยกัน ความทุกข์นี่ ที่ทุกคนเจอ ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเกิดทุกข์เพราะ แก่ทุกข์เพราะความ ชราทุกข์เพราะความตาย อันเป็นไตรลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ทุกคนเกิดขึ้นมาก็ต้องมีความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น มีทุกข์มีพรากมีจากมีจรทุกคนก็ต้องเจอกันด้วยกันทั้งนั้น ความทุกข์ เหล่านี้เราอย่ามาเก็บเอาไว้ในอารมณ์ มันจะเป็นอารมณ์ของที่ทำให้เราหดหู่ใจ ขัดหูขัดตา เพราะความทุกข์ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความเศร้าหมองความกลุ้มใจความว้าเหว่ความเหงา ถ้าเรามายึดอยู่กับความทุกข์แทนที่เราจะมีความสุขแต่กลับมาปรุงแต่งให้เป็นให้เป็นทุกข์ ในการที่เราจะปรุงแต่งความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเรานั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ให้รู้จักปรุงแต่งความสุข แทนที่จะปรุงแต่งความทุกข์เราคือมาปรุงแต่งความสุข ให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา ปรุงแต่งความสุขคือปรุงแต่งอย่างไรเล่า ส่วนมากเราจะเจอปัญหาแต่ความทุกข์ คิดแต่เรื่องของความทุกข์ความทุกข์บางทีบางครั้งเราเจอปัญหาเจออุปสรรคมันจะวิ่งเข้ามาในสมองสมองของเรา ญาติโยมทั้งหลาย ความสุขเราหาไม่เจอแต่บางทีมันเจอแต่ความทุกข์ วิ่งเข้ามาในสมอง นึกเป็นภาพนึกเป็นจินตนาการขึ้นมาแล้วเป็นทุกข์ ในจิตใจเหมือนกับเอาก้อนหินมาทับตัวทับตนเอาไว้ เหมือนกับการปรุงแต่งนั่นแหละคือความทุกข์อันเกิดขึ้น ความทุกข์ในจิตใจ อันเกิดขึ้น ทุกคนพึงสละได้ด้วยการที่เรามีจิต ทำจิตให้มีสุข นี่เราจะปรุงแต่งความทุกข์ให้เป็นความสุข คือหนึ่งแหละคือเราต้องมีความปราโมทย์ ปราโมทย์คืออย่างไรเล่า เราต้องมีความร่าเริงเบิกบานใจ ทำจิตใจของเราให้สบายสบาย เมื่อเราเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความทุกข์เราก็ทำจิตใจของเราให้สบายสบาย ทำจิตใจให้เบาบาง อย่างพระพุทธเจ้าเจอธรรม ในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คือความจริงอันเกิดขึ้นความจริงอันประเสริฐที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ก็มองโลกแบบสบายๆแบบธรรมชาติแบบเป็นธรรมะธรรมะคือธรรมชาติอันเกิดขึ้น นั่นเอง ในอริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าที่ค้นพบ ความจริงอันเกิดขึ้นบนโลกนี้ ทุกคนนั้นได้เห็น ได้เบิกบานใจแล้ว มีความปราโมทย์ เบิกบานใจโล่งใจสบายใจ เมื่อมีปราโมทย์ก็คือมีปิติ ปิติคือความเอิบอิ่มใจ ถ้าเราถ้าญาติโยมมีความเบิกบานร่าเริงใจและก็มีความอิ่มใจ นี่คือมีปิติ ปิติเกิดขึ้นในจิตใจของเรา เสมือนกับการที่เราทำบุญแล้วเรามีปิติมีความอิ่ม อิ่มบุญเราพูดกันง่ายๆว่าอิ่มบุญนั่นคือมีความปิติ มีความอิ่ม และประการที่สามคือปัญสัทธิ ในปัสสัทธินี่คือมีความสงบเย็น จิตใจสงบเย็นผ่อนคลายสบายกายสบายใจ เหมือนกับการมีความสบายกายสบายใจอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่าเป็นปัสสัทธิ และสี่คือมีความสุข เรามีความสุขมีความโล่งโปร่งใจคล่องใจสะดวกใจ ไม่มีอะไรมาบีบคั้นจิตใจของเรา มันโล่งมันโปร่ง มันคล่องใจ นี่คือมีความสุข สมาธิคือเรานั้นมีสภาวะจิตที่สงบ มีจิตใจที่มาตั้งมั่น นี่ญาติโยมทั้งหลาย ในคุณสมบัติ จิตให้มีความสุขห้าประการนี้เราทั้งหลาย พระพุทธเจ้านี้ประทานให้พวกเราแล้ว ถ้าเรามาเอาเป็นคาถาท่องขึ้นใจนี้ เราก็จะมี คาถาที่เรียกว่าเป็นคาถาที่ทำให้จิตใจของเรานั้นเอิบอิ่ม ที่ว่าเรามีความปราโมทย์มีความเบิกบานใจปีติมีความอิ่มใจว่าปัสสัทธิมีความเบิกบานมีความผ่อนคลายใจสบายใจ สุขแล้วก็มีความโปร่งโล่งใจสมาธิคือมี สมาธิที่ตั้งมั่นจิตใจที่ผ่อนคลาย ที่เรียกว่าปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิปัญญา ปัญญาก็เกิดขึ้นกับพวกเรา ฉะนั้นในวันนี้ญาติโยมทั้งหลาย ใกล้จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วเราทุกคนทุกท่าน ในการที่จะ เดินทางไปต่างจังหวัดก็ดีในการที่จะ เฉลิมฉลองในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ดี ในปีนี้ทางวัดพระทอง ก็มีการสวดมนต์ข้ามปี ก็ขอเจริญพรญาติโยมร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระทองเริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปร่วมกันสวดมนต์ ข้ามปีที่วัดพระทองในปีนี้ก็มีการจัดสวดมนต์เป็นประจำทุกปีปีนี้ก็เป็นก็จัดเช่นเคยก็ขอประกาศญาติโยมมาทางสถานีวิทยุนี้ ให้ญาติโยมได้ร่วมกัน ฉะนั้นในวันนี้ ในการที่ บรรยายธรรมมา ก็ใช้เวลามา พอสมควรแก่เวลา สุดท้ายและท้ายสุดในการ ในรายการธรรมะเพื่อชีวิตให้ข้อคิดเตือนใจอาตมาภาพ จึงขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมาดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่รับฟังจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตหรือสวทจังหวัดภูเก็ต ให้ญาติโยมนั้นจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดที่เป็นไปเราชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอความคิดความปรารถนาของญาติโยมนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ
ธรรมะเพื่อชีวิต ข้อคิดเตือนใจให้แสงธรรมนำชีวิต